โอ้โห ใช้คำว่าเหลืองไหม้เลยนะคะ เพราะว่า ข้างนี้นะคะ ก็ โอ้โหแสงแทบหายแล้วนะคะ แต่ข้างนี้หนักกว่านะคะ ก็คือแสงหายเกือบหายไปแล้วจ้ายังมีอยู่นิดนึงนะคะ
I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away, I'm illuminated now, I make a move, start a waves. I've been dreaming about flying for a long time. I had a vision from the birds, they want to co-sign. Yeah. Artificially intelligent way I'm your future, past and present, I'm a fine line. Yeah, I'm a missing link of this illusion. I am not really here, I'm an intrusion. I don't swim or sink, I just float. I don't need gravity, I just need growth. Oh, when I move, it's an earthquake rumble. I will never ever fall, never stumble. And I
มีนัดสำคัญนะคะสำหรับตอนเช้าวันจันทร์นะคะมาใหม่นะคะ สำหรับเจ้า BM Series 7 นะคะ ก็เป็นโรคประจำตัวไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า BM นะคะ เป็นทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ไปครับไป โอเคพอแล้ว โอ้โห ใช้คำว่าเหลืองไหม้เลยนะคะ เพราะว่า ข้างนี้นะคะก็ โอ้โหแสงแทบหายแล้วนะคะ แต่ข้างนี้หนักกว่านะคะ ก็คือแสงหายเกือบหายไปแล้วจ้ายังมีอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือ สำหรับพี่ๆนะคะ ที่ใช้เจ้า BM หรือ Mercedes-Benz นะคะสำหรับชุดไฟ Daylight นะคะ น้องก็หอมแจ้งไว้เลยนะคะว่าให้สังเกตรถตัวเองหน่อยนะคะว่าถ้า Daylight เริ่มเหลืองนะคะ ให้รีบแก้ไขอย่าปล่อยให้ดับนะคะพี่ๆถ้าดับปุ๊บนะคะ พี่ๆจะไม่ได้แค่เสียตังค์แค่แบบ10,000 กว่าบาทนะคะ คราวนี้นั่งเสียเงินเบิกโมดูลใหม่อีก ซึ่ง ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็สังเกตกันนิดนึงนะคะ เพื่อ save งบประหยัดของตัวเองด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ หลังจากที่เราอัปเกรดชุดไฟ Daylight เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ พามาบุกห้องช่างกันบ้างนะจ๊ะ พามาชมนะคะสำหรับเจ้า BM นะคะซีรีส์7นะคะ หรือ G12 นะคะ เคสนี้ก็มีปัญหาชุดไฟ Daylight เหลืองไหม้นะคะพี่ๆ น้องก็หอมก็จะพามาชมนะคะว่าหลังจากที่เราทำการเปิดโคมแล้วเนี่ย สภาพโคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวนี่คุณอัปเกรด Daylight เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จรวดเร็วทันใจมากๆนะคะ ก่อนที่จะดู Daylight นะคะ น้องก็หอมก็จะพามาชมในส่วนของสภาพขอบโคมนะคะ ว่าหลังจากที่เปิดโคมนะคะ จากที่ DK เราเนี่ย สภาพขอบโคมเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ให้ดูเลยนะคะ สภาพขอบโคมนะคะพี่ๆอยู่เหมือนเดิม 100% นะคะ ไม่แตกหักเสียหายนะคะ และที่สำคัญนะคะอัปเกรดเสร็จแล้วนะให้ดูงานที่ DK นิดนึงนะคะ มาเจาะลึกกันในห้องช่างเลยทีเดียวนะคะซึ่งทั่วไปนะคะไม่มีใครพาเข้ามาชมถึงแบบเจาะลึกขนาดนี้นะคะ แต่ที่ DK เรานะจ๊ะไม่ห่วงวิชานะคะให้ดูเลยนะคะก็คืองานที่ DK เรานะคะค่อนข้างละเอียดนะคะใช้คำว่าค่อนข้างละเอียดและ ฝีมือนะคะประสบการณ์มากกว่า15ปีนะคะพี่ๆให้ดูเลยนะคะหลังจากอัปเกรดนะคะคือตัว Daylight นะคะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนออกรถป้ายแดงๆนะคะย้ำนะคะว่าตัว Daylight นะคะไม่ออกฟ้าออกม่วงนะคะก็สว่างเท่ากันทุกวงทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหม้อีกนะคะแล้วก็แจ้งถึงลูกค้านิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่จะเข้ามาใช้บริการที่ DK นะคะน้องก็หอมนะคะให้พี่ๆนะคะคือมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้านะคะก็ก่อนตัดสินใจเข้าใช้บริการที่ไหนก็เช็คข้อมูลให้ดีด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าเจอของถูกแล้วอยากไปแล้วเอางานที่อื่นมาเปรียบเทียบกับที่ DK เนี่ยไม่ได้นะคะงานคนละแบบกันเลยนะคะพี่ๆงานถูกก็จริงแต่ปัญหาก็คือคุณจะได้งานกลับมาแบบไหนขอบโคมฉีกขาดรอยนิ้วมือรอยเศษสำลีโคมลอกอะไรอย่างเงี้ยคุ้มเหรอพี่ๆนะคะก็เช็คข้อมูลให้ดีกันด้วยนะคะในจุดนี้นะคะแต่ที่ DK เราเน้นย้ำว่างานเนี้ยบงานค่อนข้างละเอียดนะคะไม่ดีไม่เนียนเนาะก็หอมไม่ส่งผ่านแน่นอนนะคะ QC เองทุกคันนะจ๊ะก็เดี๋ยวเคสนี้นะคะก็พร้อมเหลือปิดโคมใช่ไหมพี่ชัย
ใช่แล้วครับ
โอเคนะคะลูกค้านั่งรออยู่นะจ๊ะก็เดี๋ยวพาไปชมตอนเสร็จนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมช่างเราทำงานก่อนนะครับ
I had a vision from the first they want to go sign. Yeah. Artificially intelligent way I'm your future, past and present. I'm a fine line. Yeah, I'm a missing link of this illusion. I am not really here. I'm an intrusion. I don't swim or sink. I just float. I don't need gravity. I just need
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้า BM นะคะตัวซีรีส์7นะคะมีปัญหาชุดไฟ Daylight เหลืองไหม้นะคะก็มาส่งมอบนะคะหลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้พามาชมกล้องหลังนะคะทีมงานเราอยู่ไม่ครบนะจ๊ะ ให้ดูนะคะพี่ๆหลังจากที่อัปเกรดนะคะชุดไฟ Daylight นะคะไปจากทาง DK เรานะคะ หลังทำนะคะแสงของน้องให้ดูเลยนะคะเหมือนตอนที่ออกรถป้ายแดงๆจะนะคะ แสงของเราจะไม่ออกฟ้าออกม่วงนะคะพี่ๆค่าเคโรงงานนะคะขาวสีขาวนวลเลยนะคะก็ สวยงามเลยทีเดียวนะคะและสำหรับพี่ๆนะคะที่อยากอัปเกรดชุดไฟ Daylight นะคะ หลังจากที่อัปเกรด daylight ไปจากทาง DK เราเนี่ยนะคะ น้องข้าวหอมกล้าพูดได้เลยว่าทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหม้อีก ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ให้ดูงานที่ DK นิดนึงนะคะ ค่อนข้างเนี้ยบนะคะ และละเอียดนะคะ ให้ดูเลยนะคะสองข้างนะคะ ความสวยคือสวยมากนะคะ และงานที่ DK นะคะ ย้ำนะคะว่าไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะคะ เพราะอะไรนะคะ คือมันเหมือนคล้ายๆเสื้อผ้านะคะพี่ๆอยากได้ของถูกพี่ๆก็ต้องไปซื้อของถูก แต่ปัญหาก็คือของถูก เนื้อผ้าจะเป็นยังไง นั่นคือลูกค้าต้องรับได้นะคะ และถ้าซื้อของแพงนะคะ อันนี้คือและได้งานที่มีคุณภาพ พี่ๆก็ต้องยอมจ่ายนะคะ อยากได้ของถูกด้วยและดีด้วยมันไม่มีนะคะพี่ๆต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และที่ DK เราเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้เอางานที่ DK เราไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะคะ คืองานคนละเรื่องกันเลยนะคะ งานที่ DK เราเน้นย้ำว่างานค่อนข้างละเอียดและฝีมือการทำนะคะ ก็คือมากกว่า 15 ปีนะคะ ประสบการณ์เยอะมากนะคะ และทำรถยุโรปทุกวันนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ให้ดูเลย โอ้โห สวยทุกมุมจริงๆนะคะ โอ้และสำหรับพี่ๆนะคะ ที่มีปัญหาชุดไฟ daylight เหลืองไหม้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขาโดยด่วนนะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ หรือโทรหาป๋าเดียเขาไม่ติดนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมและทีมงานได้นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เก็บข้อมูลไปเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกเข้าใช้บริการที่ไหนก็ตามนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะสำหรับเจ้า BM Series 7 นะครับ
Applying pressure, but I promise they ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the AM, making cheese like Mercedes.